แผนกูคือกูจะแกล้งว่าดีมอ่ะเพื่อนถูก
sample
Roblox แบนเว้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย account โดน delete คือรหัสโดนลบหรือว่าโดน Roblox แบนนั่นแหละเพราะเธอทำผิดกฎมาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคาพันห้าเฮ้ยซื้อไปเฮ้ยเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้านคริสตั้น ช็อป ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะสนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมสุดเจ๋งและครบวงจรจัดส่งฟรีทั่วประเทศประกอบไวหายห่วงมีแอดมินคอยให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมถ้าคุณชอบคอมเราคือเพื่อนกันโอเคครับทุกคนและในวันนี้นะครับทุกคนผมนะครับก็มีนะครับผมแผนที่จะแกล้งดีมอีกแล้วนะครับทุกคนคือตอนนี้เนี่ยนะครับดีมเนี่ยนะครับผมได้ไปเรียนนะครับและผมเนี่ยก็มีแผนดีๆนะครับผมที่จะมาแกล้งดีมอีกแล้วนะครับทุกคน <laughs> แผนอันชั่วร้ายมันมาอีกแล้วนะครับในหัวผมเนี่ยนะครับคือผมเนี่ยจะมาแกล้งดีมเนาะโอเคทุกคนแต่วันนี้นะครับไอ้หน้าหมาเนี่ยอาจจะไม่ได้มาร่วมแกล้งด้วยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเราก็ไปฟังจากเจ้าตัวเลยดีกว่านะครับเออเดี๋ยวทักไปวางแผนนะความชั่วร้ายยังไงก็ต้องมีมันนะครับผมไม่มีมันมันไม่ได้นะครับผมเออในการแกล้งดีมเนี่ยต้องมีมันเลยนะครับนั่นก็คือไอ้หน้าหมาเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตโทรไปหาไอ้เจ้าหน้าหมาก่อนละกันนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูการสนทนาของผมกับเจ้าหน้าหมากันทุกคนไปเลย let's go man ฮัลโหลเพื่อน
หรอไง
เอ้ย มึง มันไอ้ชื่อแผนน่ะจำแผนได้ไหมแผนในการแกล้งอะวันนี้กูมีแผนมาแกล้งดีมแล้วเว้ย
จำได้แต่มันมีปัญหาอยู่สิ
<laughs> เป็นไรวะเพื่อน
คอมกูดับไอ้เหี้ย
<laughs> เออไปทำอีท่าไหนอะฮะ
เออแบบอยากลองอยากลอง
อยากลองเลยเอาการ์ดจอไปใส่
อืมเรียบร้อยเลย
<laughs> คอมพังนะทุกคนคือคอมในบ้านเนี่ยพังนะคือตอนแรกเนี่ยก็เล่นปกตินะครับก็คือไม่มีการ์ดจอมาสักพักนึงแล้วนะครับพอการ์ดจอมันพังแต่ว่ายังมีการ์ดจอ onboard แล้วทีนี้เนี่ยมันเอาการ์ดจอที่พังเนี่ยมาใส่เออก็พังไปเลยหมดเลยแต่คนเนี้ยนะครับเออแล้วตอนนี้ก็คือคอมไม่ติดนะครับเออแล้วแผนการชั่วร้ายของกูเพื่อนมึงว่าวันนี้กูจะแกล้งสำเร็จปะวะ
แผนเป็นไงไหนลอง sample
แผนกูคือกูจะแกล้งว่าดีมอ่ะเพื่อนถูก Roblox แบนเว้ยเออ
อืมว่าอาจจะได้ผล
เออแต่คือแบบว่ากูจะเข้ารหัสดีมเนี่ยในระหว่างที่อัดอยู่อะไรเงี้ยแบบก็จะมาชวนเล่นเกมปกตินี่แหละแล้วก็จะแบบว่าเฮ้ยแบบว่ายังไงอ่ะไปเปลี่ยนรหัสดีมเงี้ยแล้วแบบมันก็จะหลุดใช่ปะล่ะเออถ้าเล่นๆอยู่แล้วเปลี่ยนรหัสมันก็จะหลุดอะไรทำนองเนี้ยตกใจยังไงก็ชัวร์บอกเลยแล้วบอกเอ้ยเธอ Roblox แบนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออทำนองเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวว่าแผนนี้น่าจะรุ่งว่ะแต่มันไม่มีมึงมาแกล้งไง
เออ
เออ
น้องต้อง follow เดี่ยวก่อนอะช่วงเนี้ยแป๊บนึง
เออช่วงนี้อะช่วงนี้เออทุกคนเนี่ยครับก็คืออย่างนี้แหละที่บอกว่าทำไมไม่เห็นหน้าหมาในคลิปแล้วก็ก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ <laughs> คอมบังนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยรอดีมนะครับผมเลิกเรียนนะครับแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคทุกคนไปเดี๋ยวรอดีมเลิกเรียนครับผม let's go man
Two thousand years later.
ฮัลโหลเธอ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล baby
เดี๋ยววันนี้เรามาอัดคลิปยี่สิบสี่ชั่วโมงกัน
ได้วันนี้จะอัดเป็นอะไร
เขาจะพาเธอฟาร์มเวลเว้ยแบบว่าอืมฟาร์มฟาร์มเวลไปแบบว่าเพิ่มเวลไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อ๋อฟาร์มแบบว่าไม่ได้มีแบบว่าต้องมาทำภารกิจอะไรใช่ไหม
ใช่ไม่มีภารกิจครับในวันนี้
โอเคได้เลยไปกัน
ใช่โอเคงั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวเขาเปิดคลิปก่อนนะแล้วมาเปิดคลิปกัน
โอเคได้
มายืนตรงนี้ดีกว่าตรงนี้เท่ๆเท่ๆตรงนี้นี่ตรงนี้นี่ โอเค
รอด้วย
นี่เขาอยู่นี่ระวังตกน้ำนะมาอยู่ข้างๆกันสิ
แป๊บนึงนะขอทำใจก่อนเฮ้ยเฮ้ย
โอเค เฮ้ยเกือบตก
โอเค
โอเคเดี๋ยวเขาเปิดคลิปแล้วนะอ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนและในวันนี้เนี่ยเราก็จะมายี่สิบสี่ชั่วโมงกับแฟนกันอีกแล้วนะครับผมทุกคนโอเคมาเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็ไม่มีภารกิจอะไรนะครับคือจะพาดีมเนี่ยนะครับผมมาทำการฟาร์มไปเรื่อยๆใช่ไหมเธอ
ใช่
อ่าเดี๋ยวนี้เราจะฟาร์มไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมาดูกันว่าดีมเนี่ยจะแข็งแกร่งมากแค่ไหน
<laughs>
เฮ้ยกาก
ว้าว
เอ้าเธอไม่เชื่อเธอก็ดูดิว่าเธอกากแค่ไหนอ่ะนี่ไงหัวทิ่มเออ
เฮ้ ยเธอชอบแฟนอย่างเงี้ยมันไม่ได้ทันเริ่มเกมไม่ได้ทันฟาร์มไม่ได้ทันแบบ
ไม่ทันอะไรเธอ
แกอยู่ไหน
เออเขาอยู่ที่มาเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะพาเธอฟาร์มเลยนะเธอมา
ไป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 
เออเธอตอนนี้เธอรู้ไหมว่ามันมีข่าวระบาดว่าแบบคนโดนแบนไอดีมั่วเยอะมากเลยนะ
อะไร ฮะ
คนโดนแบนไอดีมั่วเนี่ยคือเยอะมากเหมือนแอดเขามาแบนมั่วตอนเนี้ยช่วงเนี้ย
อ้าว
อืมเอฟซี
ทำไมอ่ะ
เขาโดนไปหลายคนเหมือนกันนะ
เธอเคยโดนไหม
ยังยังยังหลายเขายังอยู่รอดถึงตอนนี้เนี่ยใช่
เฮ้ยเขาเราเราเขาจะโดนไม่โดนหรอกเนาะเพราะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะเขาไม่ได้แบบ
เฮ้ยเลิกลักทำอะไรผิดมาหรือเปล่าเนี่ย
ไปอะไร ไม่ไม่ไม่ใช่หมายถึงพูดเฉยๆว่าไม่ได้ทำอะไรแล้วแบบคงไม่โดนเพราะว่าคนอื่นที่เขามาแบนเนี่ยเขาอาจจะทำอะไรผิดมีแฮกหรือเปล่าหรือว่าแบบว่า
อ๋อ
อะไรไม่รู้
อ๋อ อะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่
เออก็ขอให้โดนนะ
อันนี้ให้เขาให้เขากดเลยได้ไหม
โอเคกดเลยเธอเธอกดอันแรกเลยฟาร์มกับไอ้เจ้าไรเดอร์
โอเค
โอเคเนี่ยเธอก็ต้องมาฟาร์มตรงนี้นี่ ไอ้เจ้าไรเดอร์ตัวนี้นะ
ไรเดอร์แมนคิกแปลงร่าง
ไหนแปลงแปลงพระดิแปลงพระตัวใหญ่อ่ะ
ว้าว
เอ้ยได้มาแล้วว่าเย้ได้มาแล้วว่าโคตรเอาอ่ะนี่เธอได้มาแล้วนะเนี่ย
<laughs> ได้ใช้แล้ว
เอาเรื่องหนาดูดิโคตรเท่อ่ะ อ๋อฟันเลยฟันเลย
มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิ
เออเอาดิเอาดิเอาดิ
มาดิ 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 มาดิมาดิมาดิ
เอาดิเอาดิจะตายแล้วอยู่นี่มันไปไหนไปไหนไม่อยู่นี่เฮ้ย
มาดิมา ดิมาดิ เฮ้ย อย่าเดินหนีดิวะ
ไอ้เธอเดินหนีมันนี่เขาช่วยฟาร์มอยู่ในตีจึ๊บนี่เห็นไหมตีทีมันเลือดแดงแล้วเธอก็มาแจมแป๊บเดียวก็แบบเวลตันไวแล้ว
เราต้องเวลเท่าไหร่ถึงจะได้
ตรงนี้เหรอเธอมันต้องฟาร์มเยอะอยู่นะ ตรงนี้เนี่ยต้องฟาร์มถึงอ่าประมาณ เลเวลเท่าไหร่เดี๋ยวเขาดูก่อนอ่าก็ไปอีกมอนได้เจ็ดร้อยยี่สิบห้าก็ก็ไม่เยอะมากเออก็ไม่เยอะมากต้องฟาร์มเจ็ดร้อยยี่สิบห้า โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตให้ดีมฟาร์มก่อนนะครับแล้วเรามาเจอกันเด้อโอเคไปตัดภาพเลย
เธอ
อะไรเธอ
ฝากฟาร์มหน่อยได้ไหม ขอไปฉี่ก่อน
เธอไปเข้าน้ำเหรอ
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยว
เขาปวด เอ่อ
ฉี่หรือขี้
อุจจาระ
<laughs> พูดเพราะเพื่อไปเธอไปเข้าน้ำก่อน
<laughs> ปวดขี้นั่นแหละ
โอเค
ไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวเขาฟาร์มไว้ให้ รีบมานะโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมต้องพูดเบาๆนะครับคือดีมเนี่ยนะครับผมไปเข้าห้องน้ำนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมก็จะทำการนะครับผมเปลี่ยนรหัสของดีมเลยนะครับทุกคนโอเคมานี่นะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็มาอยู่ในรหัสของดีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนรหัสเลยแล้วกันนะครับผมโอเคครับเออมันต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ใช่ไหมนี่ไง password นะครับผมเปลี่ยนไปเลยนี่ใส่รหัสเดิมใช่ไหมแล้วก็ new password โอเคเดี๋ยวผมขอใส่ password ก่อนนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็เปลี่ยนรหัสดีมเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเออเขาบอกให้ผมฟาร์มให้ใช่ไหมไม่ฟาร์มครับอืมพอดีขี้เกียจครับโทษทีเดี๋ยวให้เขาออกมาเนี่ยเขาจะตกใจกับหน้านะครับผมใน Roblox เออคือมันจะแบบว่าเหมือนมีอะไรแจ้งเตือนขึ้นมาเหมือนแบบหลุดนะครับผมเออแล้วผมก็จะลองให้ดีมเนี่ยเข้ารหัสอีกครั้งเดี๋ยวเข้าไม่ได้เดี๋ยวเป็นไงเรามาดูปฏิกิริยากันนะครับเออแล้วเราแบบได้เล่าเรื่องนะครับผมทุกคนตอนช่วงต้นคลิปไปด้วยว่าเดี๋ยวนี้ Roblox ออกมาแบนมั่วครับแต่ที่จริงมันไม่ใช่ความจริงทุกคนนะเอออย่าคิดมากนะครับ Roblox อย่าเพิ่งด่าผมนะ Roblox ไม่ได้แบนมั่วนะครับผมแต่นี้ผมแบบว่าวางแผนแกล้งแฟนเฉยๆโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับรอดีมเนี่ยนะครับผมทำการขี้เสร็จก่อนนะครับไปทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่ดีมขี้เสร็จแล้วนะครับโอเคไปทุกคนเจอกันครับผม
A few moments later.
มาแล้วเธอมาแล้ว
มาฟาร์มต่อเถอะ
สบายตูดเลย
เฮ้ยสบายตูดเลยเหรอ
อันนี้ฟาร์ม เอ้า
ฮะ
เธอ
ฮะ
เน็ตหลุดเหรอ
หลุดแล้วเหรอเฮ้ยอัดคลิปแล้วก็หลุด
เนี่ยมันขึ้นว่า เดี๋ยวให้เขาลองกดไอ้นี่ก่อนไหม
กดอะไร
กดกดออกก่อนป่ะ
กดจะต้องกดออกรีถ้างั้นนะถ้าเน็ตมันในนี้เพราะว่าสายแลนเราไม่ดีไง
โอเค เดี๋ยวเราเราเข้าใหม่
ได้ได้เถอะลองรีดู
เธอ มันขึ้นว่า
ว่า
อะไรไม่รู้แล้วมันให้เขากดโอเค เธอมาดูให้เขาหน่อย
ไหนไหน
ไม่ใช่สายแลเธอถอดสายสายแลออกก่อนได้ไหม เออ เผื่อเผื่อเผื่อแบบ เน็ตมันไม่เนี่ยเราจะทำยี่สิบสี่ชั่วโมงยังไงอะเดี๋ยวเขาเข้ารหัสใหม่ก่อน เข้ารหัส
เออลองเธอลองเข้ารหัสใหม่ดิทำไมมันไม่ได้วะ
รหัส แป๊บหนึ่ง
เธอลองเข้ารหัสใหม่ดู ทำไมมันขึ้นบอกว่าเขียนรหัสผิดวะ
แต่รหัสเขาถูกแล้วนะเขาไม่ได้อะไรเลย
ไม่มันอาจจะนี่หรือเปล่าระบบมันแบบเน่าอ่ะเธอลอง login login เรื่อยๆดู
ไม่ได้ มันบอกว่า รหัส password คุณไม่ถูกต้องอ่ะ
เธอลองเข้าดูใหม่ก่อน
ก็เข้าเข้าหลายรอบแล้วที่รักมาดูให้หน่อย
เขาทำไม่เป็นน่ะ
แล้วเขาทำยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ได้นะเนี่ย
เขาทำไม่เป็นเธอมันขึ้นบอกว่าจำไม่ได้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยว เธอเธอลอง
เธอไป search ในให้เนี่ยให้หน่อยว่าถ้ามันเป็นแบบเนี้ยมันจะเป็นยังไงเป็นเป็นเพราะอะไร
นี่เขาเขียนไปลืมรหัส
เนี่ย
Roblox เอาเขียนผิดซะด้วยเออลืมรหัสโทรศัพท์อะไรวิธีกู้รหัสคืน เมื่อถูกแฮ็ก
ไม่ใช่เขาว่าเขาไม่ได้ถูกแฮกไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วใครจะมาแฮกของเขาตรวจเขาโคตรกากเลย
อันนี้หรือเปล่าเธอดูดีๆก่อนเธอใส่รหัสถูกไหมลองใส่รหัสใหม่ดูก่อน
เขาใส่แหละ
ลองอีกรอบนึงเธอมันอาจจะแบบว่าเธอใส่รหัสผิดไงลองดูลองดู
ไม่ผิดเธอ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาขอลองเข้ารหัสเธอนะ
เนี่ย
เนี่ยเธอมาบอกว่า account delete แต่เธอ
Account delete
ใช่เหมือนโดนแบนของ Roblox อ่ะ เอ้า
ฮะ
นี่ไงเขาเข้ามาเนี่ยเนี่ยเธอ
ไหน
เนี่ยมาบอก account delete อ่ะ
ทำไมอะเขาไม่ได้ทำอะไรนะ
นั่นดิช่วงนี้มันกำลังแบบโดนแบนมั่วไง
ไม่อยากสมัครรหัสใหม่แล้วกว่าจะฟาร์มเวลถึงเจ็ดร้อยรู้ป่ะแม่งโคตรทรมานเลยทำไมเขาถึงไม่ไปตรวจสอบดีๆว่าอันไหนผิดอันไหนถูกอันไหน
เธอไปทำอะไรมาหรือเปล่าแบบเอ้ยไปพิมพ์ online dating หรืออะไรหรือเปล่าไปหาจีบใครใน Roblox เปล่า
ไม่ไม่
ไม่มีเหรอ
ไม่
โอเคไม่มีไม่มีไม่มีเนี่ยก็มาบอกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเขาแปลให้ดูนะว่ามันแปลว่าอะไรโอเคนะ
โอเค
นี่เห็นไหมผู้ตรวจสอบเนื้อหาของเราได้พิจารณาแล้วว่าพฤติกรรมของคุณที่ Roblox นั้นละเมิดเห็นไหมข้อกำหนดเห็นไหมเนี่ย เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
หมายเหตุผู้ดูแลบัญชี เออไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ถูกยกเลิกนอกจากละเมิดเนี่ยละเมิด ที โอ เอส เนี่ยมันคือ
คืออะไร
Thought Osis System Thought Osis System
มั่วเธอเราไม่เล่นนะ
เนี่ยบัญชีของคุณถูกยกเลิกเนี่ยหากคุณต้องการอุทธรณ์โปรดติดต่อเราผ่านแบบฟอร์มการสนับสนุน
ทำทำทำ
ทำอะไร
แบบฟอร์ม
ทำงานดีกว่าเนี่ยการบ้านเยอะเลย
เธอเขาไม่เล่นนะเว้ย
<laughs> เออไม่เล่นเขาพูดเล่นเฉยๆ
เธอทำไมหน้าไม่ไม่ไม่แบบไม่ไม่
เนี่ย <laughs> ไม่อะไรไม่แล้ว
ไม่ไม่มึงอ่ะมึงอ่ะหน้าแบบไม่ได้จริงจังอ่ะ
อ๋อ นี่ไงตอนโอซิสเต็มอะ
เออนี่มันที
ละเมิดเอ้า
โอ เอส
เอาก็ย่อตัวย่อไงหมายเหตุผู้ดูแล
เอ้ยเธอแกล้งเขาปะเนี่ย
ไม่ได้แกล้งอุยถ้าแกล้งมันจะขึ้นแบบนี้เหรอเธอคือมันขึ้นจริงเลยนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยว่าโดนแบน
ทำหรือเปล่า
เนี่ยจาก account เนี่ย delete
เธอเอาของเขาไปคุยกับผู้หญิงแน่ๆเลยแล้วมันถึงขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ มันเป็นตัวละครผู้หญิงเขาจะไปจีบผู้หญิงทำไมอายืนได้แล้ว
ไม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ไงเธออ่านดิแต่ความหมายหมายเหตุเนี่ยที่โดนเพราะบัญชีของคุณเนี่ยถูกยกเลิกเนื่องจากละเมิดตอสโอซีซิสเต็ม
เธอ
เอา เอาตอสโอซิส
แล้วมันจะทำยังไงแล้วทำไมของเขามันไม่ขึ้น แบบเธออะ
ไม่ก็คือว่ามันแล้วแต่ด้วยคือเขาเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ว่ามันโดนแบนหรือไม่โดนแบนมันต้องไปเข้าเว็บไซต์ของ Roblox โดยตรง
รหัสรหัสใหม่ไหม
เฮ้ยฟาร์มหนึ่งเจ็ดร้อยมีผลอะไรเยอะนะเว้ยผลตึงก็ทำแล้ว
แล้วเธอจะทำยังไง
เธอก็ต้องไปแก้ตอส Osmosis System อ่ะ
เออ จริงปะเนี่ย
ใช่แล้วคือข้อสอบของมันยากมากที่เธอจะต้องอันนี้คือมันจะถามเลยอะแบบคุณประเทศอะไรคุณเธอต้องกรอกข้อมูลข้อมูลนู่นนี่นั่นคือแบบยากมาก
เขาจะทำเผื่อรอตรงนี้
แล้วมันต้องถามไหมนะแบบว่าเลขสุคูณเศรษฐศาสตร์อะไรมันถามหมดเลยนะ
ใช้ชีวิต ใช้ชีวิตคนเดียวที่มี
เฮ้ยเสียใจจริงไหมที่รหัสโดนเนี่ย
จริงๆอ่ะแต่ทำอะไรได้อ่ะพูดไม่ออกแล้ว
ก็บอกให้ไปทำข้อสอบตอส Osmosis System ไง
เธอจ๋า เออเธอมาช่วยทำหน่อย เธอเธอหลอกเขาไม่ได้ทำไมเธอทำแบบ
ไม่ได้หลอกเขาขำเธออะ
อ่ะแล้วเธอจะอัดคลิปยังไงยี่สิบสี่ชั่วโมงเอาอะไรลงมันไม่ต้องสมัครแล้วอ่านใหม่หมดเลย เออ เธอ
ครับ
ทำไมเขาตรวจสอบไม่ดีอ่ะเขาไม่ดูอ่ะว่าคนไหนใช้คนไหนไม่ใช้หรือว่าคนไหนทำผิดกฎเขาคนไหนไม่ทำผิดกฎจะมาแบนมั่วๆอย่างนี้ได้ไงนี่เขาสามารถฟ้องประยุทธ์ได้เลย
ฮะ ประยุทธ์ไหน
ฮะ ไม่พ่อเขาพ่อชื่อประยุทธ์
อ๋อ อ๋อ เออเธอมาดูนี่เขามีอะไรให้ดู
เธอ
นี่วิธีวิธีแก้ข้อสอบนะ นี่เธอมาดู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 นี่เธอเห็นซ้ายบนนี่ไหมได้สังเกตไหม
ฮะ
มันไม่ใช่ชื่อเธอ <laughs> เออมันไม่ใช่ชื่อเธอ เห็นไหมมันไม่ใช่ชื่อเธออันนี้มันรหัสเก่าเขาตั้งแต่ยุคสมัยพระเจ้าสามหาวแล้ว
อ๋อแล้วกูก็ไม่ดูวันด้วยดิมันตั้งสองพันสิบเก้านี่
<laughs> คนโง่ไม่อ่านเอกสารนะครับทุกคนเอ้ยเอ้ยเอ้ยก็จะประมาณนี้แหละอันนี้ไม่ใช่รหัสเธอ
แล้วทำไมของเขามันถึงเข้าไม่ได้
เขาเปลี่ยนรหัสเธอตอนเธอไปขี้อ่ะ
ไอ้ชั่ว ไอ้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 อีกระติก
<laughs> เอออัดคลิปแกล้งเธอไง
ไอ้เดียว
<laughs> โอ้
แล้วเขาก็เผลอพูดไปหมดเลย
เออโดนตุนเหรอโดนตุนเหรออาจริงเธอไม่รู้จริงเหรอ เอ้ามันไม่มันก็เนียนเหรอ
เธอเขาอะเล่นอะยังไม่ถึงไม่ถึงเดือนจะให้เขาแบบอุ๊ยความรู้อุ๊ยเนี่ยมึงโกหกกูนะอุ๊ยอันนี้ไม่ใช่รหัสกูกูกูโง่อะจริงๆอะ
<laughs> นี่ไงล่ะดิมี่กรรมเขาได้แล้วเห็นไหมเนี่ยหน้า Roblox เลย
ฆ่างานนี้ต้องฆ่า
เออ เออทุกคนครับในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเนี่ยก็รู้สึกโคตรจะสะใจเลยนะครับผมเออได้แกล้งดีมอีกแล้วนะครับเป็น part ที่สามแล้วใช่ไหมเธอ
ไม่รู้
เออวันนี้ก็เอาอีกแล้วนะครับผมแล้วแบบว่าแกล้งตอนไปขี้ซะด้วยนะครับเออตอนแรกก็คือดีมเนี่ยนั่งเล่นอยู่ข้างหลังผมนี่แหละนะครับแล้วดีมเนี่ยไปเข้าห้องน้ำแบบเออผมก็คือวางแผนไว้แล้วแหละตอนอัดคลิปเนี่ยนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงดีมจะชอบไปเข้าห้องน้ำนะครับคือบ่อยมากนะไม่รู้ว่าอู้งานหรืออะไรนะครับผมแต่ดีมชอบไปเข้าห้องน้ำผมก็เลยเอ้ยแกล้งไปดีกว่าจังหวะไปเข้าห้องน้ำเนี่ยก็เอาเลยเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะเป็นไงล่ะคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็รู้สึกพอใจมากเลยสะใจเลยแล้วครับผมโอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับใครที่อยากให้แกล้งอะไรดีมอีกคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยใช่ไหมเธอ ว้าโดนทำลายร่างกายแล้วทุกคนโอเคทุกคนเราก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีขอลาไปก่อนเธอสวัสดีคนดูสวัสดี
สวีดัสสวัสดีครับผม
เออดีใจที่โดนแกล้งฮ่าเจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับทุกคน